ทองคำที่มอบเข้าคลังหลวงเรียบร้อยแล้ว เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโล ดอลลาร์ที่มอบแล้วแปดล้านแปดแสนดอลนี่หมายถึงเข้าเรียบร้อยแล้วนะ ทองคำและดอลลาร์ที่ได้เพิ่มหลังจากมอบแล้วเมื่อวันที่หกนี้ ทองคำได้สี่สิบเอ็ด กิโลหกบาท เก้าสิบสองตังค์ ดอลลาร์ได้หกหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดดอล รวมทองคำที่ได้แล้วทั้งหมด คือทั้งที่ยังไม่ได้มอบ ได้เก้าเก้าหมื่น โอ้ สามสี่ ได้เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโล มีเวลานี้ทองคำเรา รวมทั้งที่ ยังไม่ได้มอบเข้ากันเป็น ทองคำน้ำหนัก เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก กิโล และยังขาดอยู่อีก แปดพันแปดร้อยสามสิบสี่ กิโลจะครบสิบตัน และล่าที่ได้แล้วทั้งหมด แปดล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ดอล ยังขาดอยู่อีกหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสอง ดอลจะครบจำนวนสิบล้านดอล ในอ่านนี่เพื่อให้พี่น้องหลายได้ทราบทั่วกัน ยังขาดยังเหลือมากน้อยเพียงไร แสดงว่าเรายังขาดเท่านั้นเท่านั้นยังไม่เต็มบาทเข้าใจไหม บาทของเราถ้าเป็นทองคำก็สิบตัน ถ้าเป็นดอลลาร์ก็สิบล้าน นี่เวลานี้เราพวกเรา หกสิบสองล้านคนนี่ ยังขาดอยู่คนละเล็กละน้อยเข้าใจไหมต้องหามา เนี่ยเดี๋ยวนี้ได้ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลแล้ว ยังขาดอยู่แปดร้อยสามสิบสี่กิโลจะครบสิบตัน นี่พวกเราพวกขาดแปดร้อย ยังขาดอยู่แปดร้อยสามสิบสี่กิโลนะเวลานี้คนไทยทั้งหมดนับหลวงตาบัวด้วยไม่ได้เต็มบาทนะเข้าใจไหมหามาให้เต็มบาททุกคนนะ เต็มบาทก็คือสิบตันทองคำดอลลาร์ก็สิบสิบล้านนี่เรียกว่าเต็มบาท เวลา จบจุดสุดท้ายนี้แล้วเราจะเอาความเต็มบาทออกประกาศคือทองคำในน้ำตักสิบตันดอลลาร์ได้ได้สิบล้านนี้ออกประกาศให้โลกได้เห็น หรือเราจะเอาว่า ดอลลาร์ขาด ขาดขาดสิบตันอยู่สิบเอ็ดตัน แล้วขาด ดอลที่สิบล้านอยู่สิบสองล้านอย่างนี้หรือออกประกาศ มันฟังได้ไหม นี่เราเรียกว่าความขาดไม่ดีเลย นี่เราต้องการความสมบูรณ์ในชาติไทยของเรา จึงต้องเอาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกคนเวลานี้เราขาดถ้าวัดป่าวัดตานี่ขาดหมด มาจากที่ไหนมาอยู่นี่ในเมืองไทยขาดด้วยกันหมดหลวงตาเป็นหัวหน้าขาดบาทขาดตาเต็งเหล่านี้ขาดกันทั้งนั้นทั่วประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีนี่ผู้ว่านี่ขาดบาทขาดตาเต็ง หามาให้ได้นะเข้าใจเหรอ นี่เลยกำหนดเรียบร้อยแล้ว ว่า วันที่สิบสองเมษายนที่เราเปิดโครงการ กับวันปิดโครงการจะเป็นวันเดียวกันเนี่ยทองคำที่ขาดนี้เราจะเน้นหนักให้ให้ทัน ดอลลาร์ด้วยทองคำด้วยให้เต็มบาทเต็มเต็มแล้วประกาศลั่นให้โลกไปเห็นเมืองไทยเรานี่เต็มแล้วเข้าใจไหมอืม หมายพากันทราบทุกคนเราจะนอนใจนะว่าเราเต็มบาทเต็มเต็มมันไม่ได้เต็มหกสิบสองล้านคนเนี่ยขาดทั้งนั้นแม้ที่สุดไอ้พวกนี้ไอ้หยองก็ขาดจะจะตามกันก็จะเหลือมันอยู่กับพระมันขาดไปพระมันจะเก่งกว่าพระไปไหนหมาล่ะเนอะ ฟัง นี่แหละเราแน่ใจละ คือเราเราแน่ใจกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศไทยเราว่าจุดไหนได้จุดไม่ไม่เคยบกพร่องนะอืม คือหัวหน้าเนี่ยว่าตรงไหนว่าคราวนี้เอาให้ได้เท่านั้นปั๊บได้ได้เลยเท่านั้นปั๊บเท่านั้นปั๊บมอบทองคำมันนี้ไม่รู้กี่ครั้งดูมันเก้าครั้งสิบครั้งได้ไม่ผิดพลาดไปเลยนะ ได้ทุกครั้งทุกครั้งคราวนี้ยิ่งเป็นคราวจุดสุดท้ายของเรา ยังขาดอยู่เวลานี้เพียงแปดร้อยสามสิบสี่กิโลกับ ตั้งเก้าตันไปแล้วนั่นดูที่เราได้มาเป็นเก้าตันกว่าแล้วขาดเพียงแปดที่แปดร้อยสามสิบสี่กิโลนี่ ไม่ต้องสงสัยว่างั้นเถอะ ได้แน่วันนั้นแล้วดอลลาร์ก็สิบล้านแน่เนี่ยวันที่เราจะประกาศปิดโครงการของเรานี่ต้องเราที่สมบูรณ์แบบประกาศลั่นโลกไปเลย กรุณาทราบตามนี้นะ
เพิ่มนะครับจากออสเตรเลียครับ
นะ
ออสเตรเลียมาเพิ่มครับ
เออมาเนี่ยมาเหลือนะทางออสเตรเลียมาเมื่อเช้านี้นะครับอืมนี่แหละมาเมื่อเช้านี้แหละ ทางออสเตรเลียฟัง ขอร่วมถวายผ้าป่าโครงการช่วยชาติ กับหลวงตา โดยคุณลอยและคุณแสงจันทร์ พร้อมครอบครัวดังนี้ เงินบาท สองพัน บาท เงินออสเตรเลีย หกพันสองร้อย อะไรเขาเรียกดอนหรือเรียกอะไร
เหรียญออสเหรียญออสเตรเลียครับเหรียญ
ฮะ ดอนออสเตรเลียหรือ
ครับเหรียญ
เงินออสเตรเลียได้หกพัน สองร้อยออสเตรเลียนะทองคำได้สิบสี่บาท เจ็ดสิบเอ็ดสตางค์นี่กรุณาทราบตามนี้ เออนี่ก็บวกเข้าไปอีกแล้วเนี่ยแต่ที่นี้ขาดตอนนั้นก็เพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย เพิ่มเข้ามาตั้งเท่าไหร่เยอะอยู่ ระยะนี้มีแต่ระยะที่จะเร่งต่อไปละเรา เร่งใส่จุดหมายของเรา พี่น้องชาวไทยเราให้ทราบว่าเวลานี้เราขาดบาทขาดตาเต็งอยู่ทั้งนั้น ยังไม่เต็ม จะประกาศความเต็มหรือความขาดวันนั้นแหละนะ วันถึงถึงวันที่สิบสองความมุ่งหมายก็ว่าให้ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์คนสิบสองล้านคนหมูหมาเป็ดไก่เต็มหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งใจว่าจะประกาศอย่างนั้นนะคือได้ตามจุดนั้นแล้วเราจะประกาศอย่างนี้ถ้าว่าถ้าว่าขาดเราก็จะบอกอีกว่าขาด เวลานี้คนไทยหกสิบสองล้านคน ขาดตาเต็งไปเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังเหลือห้าเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหมขาดหมด เก้าสิบห้า อะไรยังเหลืออะไรห้าเปอร์เซ็นต์อะไรที่ว่านี่ลืมแล้ว พูดอย่างนั้นแหละลืมไปเรื่อยนะเดี๋ยวนี้ฮะ มันขาดเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรือ เออได้เพียงห้าเปอร์เซ็นต์นี่เวลาจะออกประกาศความขาดนะเราจะประกาศว่าเมืองไทยนี่ขาดบาทขาดตะเต็งไปเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เพียงห้าเปอร์เซ็นต์แล้วดอลลาร์ก็เหมือนกันอีกขาดเหมือนกันเราจะเอาแบบไหนออกโชว์เอาให้พี่นาทุกคนนะเราจะออกโชว์เอาบอกประกาศ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดทั้งนั้นเมืองไทยว่างั้นเข้าใจเอาออกประกาศหรือจะเอาเต็มเหนียวเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ไปอีกเข้าใจแล้วอ้าวพากันเข้าใจเอาไว้นะ นี่ได้เลยกำหนดแล้วล่ะแล้วกะว่าเห็นมันเหมาะสมดีทุกอย่างเหมาะสม วันเปิดกับวันปิดในวันเดียวกันเลย มันได้เต็มนั้นเราแน่ใจกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายเพราะงั้นเราจึงกล้าประกาศปางปางกันสิเพราะไม่เคยพลาดตลอดมาตั้งพันกว่ากิโล คราวที่แล้วก็ตั้งหนึ่งพันสี่ร้อยกิโลทองคำได้เรียบวุฒนั่น เรากล่าวไว้ว่าเพียงว่าหนึ่งพันสามสิบเจ็ดกิโล ขาดไม่ได้เด็ดขาดนี่ว่านะมีเวลามันได้มันตั้งหนึ่งพันสี่ร้อยกิโล แล้วดอลลาร์ก็ เราก็ไม่ค่อยหนักแน่นอะไรนักพอได้แค่ไหนก็เอา พอดีมัน จะถึงห้าแสนห้าแสนดอลฟาดห้าแสนดอลเลยนั่น ตกลงก็ได้ทองคำ หนึ่งพันสี่ร้อยกิโล และดอลลาร์ห้าแสนเข้ามอบคราวนี้สง่างามมากทีเดียวนะอืม งามทั้งดอลลาร์และทองคำ เมื่อมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้ก็ หายห่วงละเราผู้เป็นหัวหน้านี้หายห่วงส่วนสมบัติที่จะค่อยติดตามมาทีหลังมาแน่นอน ต้องมา เพียงถึงจุดนี้แล้วปิดโครงการแล้วแต่บัญชีไม่ได้ปิด ปิดโครงการที่เราเป็นผู้นำออกนู่นออกนี่เราหยุดเราไม่ไปเท่านั้นแหละ ส่วนบัญชีนั้นยังเปิดไว้ตามเดิม คือท่านผู้บริจาคมีอยู่ทั่วประเทศไทย แล้วแต่ใครจะว่างเมื่อไหร่ในโอกาสเมื่อไหร่ก็เข้ามา เข้ามาถวายดังที่เคยปฏิบัติมาถึงไม่มากก็มีนั่น นี่เราจึงเปิดบัญชีเอาไว้ ทีนี้เวลาเปิดบัญชีเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั้นเราก็ปฏิบัติตามเดิม คือไม่ไม่ไม่ว่าดอลลาร์ไม่ว่าทองคำจะเข้า คลังหลวงร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันได้มากน้อยเพียงไรพอที่จะหลอมเราก็จะหลอมไว้หลอมไว้ เมื่อมันมา ตามหลังตามหลังมาทีนี้พอสมควรจะมอบคลังหลวงเราก็มอบอีกเหมือนกัน เรื่อยๆไปอย่างนี้แหละ จนกว่าว่าเห็นสมควรนะที่นี่นะทีนี้เราก็จะประกาศ ออกเลย ว่าปิดหมดโดยประการทั้งปวงเราก็จะบอกหมดปิดทั้งบัญชีปิดทุกอย่างให้เป็นปกติตามเดิมเราก็จะบอกนะแต่ระยะที่ปิดบัญชีนี้ยังไม่บอก เพราะบรรดาพี่น้องชาวไทยมันกว้างขวางแล้วแต่ท่านผู้ใดจะบริจาคมาที่ไหนที่ไหนเราก็เปิดบัญชีไว้รับไว้รับไว้รับพอเห็นสมควรแล้วล่ะนะ เราถึงจะประกาศ เรียกว่าขาดไปร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะได้มาเราก็เราก็ต้องปฏิบัติตามเดิมเนี่ยแต่เราจะประกาศอย่างนั้นไม่ใช่ว่าได้มาแล้วให้ส่งกลับคืน เราไม่ให้ส่งกลับคืนได้มาเราก็จะเก็บไว้เพื่อเข้าคลังหลวงอีกเช่นเดียวกันนั่นแหละ กรุณาพี่น้องทั้งหลายทราบตามนี้ ข่าวนี้เป็นข่าวที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยของเรา ที่จะล่มจะจมคนก็ทราบกันทั่วโลกไม่ใช่ธรรมดานะเมืองไทยเราจะล่มจะจมไม่กี่ปีมานี่ มองหน้ากันไม่ทั่วถึงเลยนะเหงื่อแห้งไปหมดหน้าไม่มีเลือดเลย เหงื่อแห้งไปหมดเราก็ทราบกัน ทั่วประเทศไทยและยังทราบกันทั่วโลก ทีนี้เราเป็นคนไทยหัวใจของคนหัวใจของคนไทยต่างคนต่างฟิตกันขึ้นเต็มเหนียว นี่เวลานี้มันก็ขึ้นพร้อมกันทางบ้านเมืองก็ขึ้นทางศาสนาก็ช่วยหนุนกันอุ้มชาติไทยและศาสนาซึ่งอยู่ในท่ามกลาง พี่น้องทั้งหลายเป็นผู้อุ้มผู้ชูขึ้นมา เวลานี้ก็ทองคำ ก็ได้มากแล้วแล้วพูดเป็นส่วนรวมเลยว่า สมบัติเงินทองอะไร คลังทั้งคลังหลวงนอกคลังหลวงของเรารู้สึกว่า เป็นที่พอใจ ทุกอย่างเป็นที่พอใจแล้ว แล้วลบล้างที่มันจะจมเมื่อไม่กี่ปีมานี้ขึ้นมาได้โดยลำดับลำดา แล้วกับ สมบัติทั้งหลายเนี่ยเข้าเรื่อยเรื่อยเลยเวลานี้ บอกว่าสมบัติของเรานี่หนุนเขาเต็มที่แล้วเวลานี้รู้สึกว่าอบอุ่นทั่วประเทศไทยแล้วยังไหลเข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยว่างั้นนะ สมบัติเงินทองทั้งหลายไหลเข้ามาเรื่อยเรื่อย ไม่ว่าดอลลาร์เงินสดไหลเข้ามาเรื่อยๆว่างั้น ยกเว้นแต่ไม่ได้พูดถึงแต่ทองคำ บอกว่าพวกดอลลาร์เงินสดนี่ไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางว่างั้น จึงขอให้หลวงตาหายห่วงเลยแล้วแล้วก็ หยุดโครงการแล้วให้อยู่ตามสภาพร่างกาย ว่างั้นเราก็บอกว่าเราจะหยุดเราว่างั้นแต่เราไม่มีแย่อัน เราบอกว่าอย่างนั้นเราจะหยุดเมื่อถึงกาลเวลาจะหยุดแล้วจะหยุดแล้วว่างั้น แต่ว่าถ้าพอแล้วจะหยุดมันมีปัญหาเนี่ยถึงกาลเวลาที่จะหยุดแล้วเราจะหยุดเราว่าอย่างนี้ นี่แหละที่เราช่วยชาติของเราขึ้นพร้อมๆกัน ทั้งชาติทั้งศาสนา ชาติและศาสนาอยู่ในอ้อมอกของพวกเราทั้งนั้นอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น เวลานี้ก็เด่นเด่นชัดแล้ว เรียกว่าค่อนข้างหายสงสัยไปแล้วทุกอย่าง มีแต่จะก้าวเดินเรื่อยๆแล้วทีนี้เราก็ยังมีบกพร่องอยู่นี่แหละ ที่ว่าเมืองไทยของเรานี่เป็นที่ภาคภูมิใจแล้วจะภาคภูมิใจยังไงเวลานี้น่ะเนี่ย คนไทยทั้งหมดนี้มันขาตาเต็งไปตั้งเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่หว่าได้ห้าเพียงห้าเปอร์เซ็นต์ยังจะว่าสมบูรณ์อยู่เหรอก็เดินถ้าตอบจะตอบอย่างนั้น แต่เราไม่ตอบ เราจึงมาเอาพระกัญญาพยายามเน้นหนักเน้นหนัก ให้ได้ดีแล้วก็ปิดโครงการวันที่สิบสองเมษายนนั่นแหละวันนั้นเป็นวันปิดแล้วประกาศขึ้นในเวลานั้นเลยล่ะ ความเอาจริงเอาจังความรักชาติความเสียสละ ด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีและเดินตามผู้นำ ด้วยความเป็นศีลเป็นธรรมเป็นที่พอใจของพี่น้องหลายแล้วเอาออกประกาศได้เลย ไม่มีอะไรขัดข้องอ่ะ นี่ระยะการขึ้นความขึ้นปีใหม่นี่ท่านทั้งหลายก็ให้คิดนะ ผู้ที่มีจิตใจเป็นกุศลจิตใจบางดวงมันมันมืดมันตื้อใจบางดวงค่อยผ่องใสใจบางดวงผ่องใสมากถ้าจิตใจผ่องใส มากน้อยเพียงไรแสดงว่าทำเข้าซักฟอกซักฟอกการให้ทานการรักษาศีลการปฏิบัติตัวเพื่อความสงบจิตใจท่านเรียกว่าจิตตภาวนานี้เข้าซักฟอกจิตใจ ใจก็มีความสง่างามขึ้นมาขึ้นมาไอ้ผู้ที่เอากิเลสเข้าไปซักฟอกนั้นเช่นวันขึ้นปีใหม่สามปีสามวันสี่วันนี้พวกนี้เอาอย่างมอมแมม ไม่เห็นตะข้างตัว มืดเหมือนกับหลังหมี หลังหมีดำเข้าใจไหม คือวันเช่นนี้เขาจะดิ้นรนกระวนกระวาย หาความเพลิดความเพลินกันทั้งนั้น แล้วส่วนมากเพลิดเพลินไปทางต่ำทราม แล้วโกตั้งแต่ความทุกข์ความลำบากจาก บาปจากกรรมที่ตนสร้างขึ้นด้วยความลืมตัว เข้าโปะตัวเองโปะตัวเองอันนี้วันปีใหม่ผ่านไปไปเรียบร้อยแล้วพวกนี้ก็อบอุ่นภายในจิตใจด้วยศีลด้วยธรรมพวกนั้นเกิดความเดือดร้อนภายหลังผลมันต่างกันอย่างนี้นะเออ ให้พากันจำเอาไว้ผู้ที่มีใจรักศีลรักธรรมวันที่ว่างอย่างนี้เข้าวัดเข้าวาเข้าหาที่บำเพ็ญทำบุญให้ทานนี่เป็นส่วนกุศลชำระซักฟอกจิตใจของเราไอ้พวกที่ใจมืดใจดำก็ยิ่งหาตั้งแต่ความมืดความดำเข้าไป ในวัน หยุด งานปีใหม่อันนี้หาทำด้วยความเพลิดเพลินรื่นเริงส่วนมากมีแต่เรื่องฝ่ายต่ำฝ่ายต่ำนั่นมันต่างกันอย่างนี้นะคนเราต่างกันในจิตใจนะจิตใจผู้หนึ่งเสาะแสวงหาทางอรรถทางธรรมหาทางบุญทางกุศลจิตใจผู้หนึ่งหาตั้งแต่เรื่องความเพลิดความเพลินรื่นเริงบันเทิงตามเรื่องของกิเลสซึ่งมีแต่ความเพลิดเพลินอย่างเดียว นี่เวลาผลได้มา พอปีใหม่ผ่านไปแล้วความดีที่เราได้ปฏิบัติบำเพ็ญในวันว่างคือวันขึ้นปีใหม่นี้อบอุ่นสำหรับผู้ที่ จิตใจใฝ่ธรรมเสาะแสวงหาบุญหากุศล แต่พวกที่จิตใจใฝ่ต่ำแล้วไปที่นี้กลับมาแล้วไม่ได้ความอบอุ่นนะได้แต่ความเดือดร้อนเต็มตัวนี่ให้พากันจำเอานะ อย่าเข้าใจว่าพวกนี้จะได้รับความชุ่มเย็นนะมีแต่ความเดือดร้อนเต็มบ้านเต็มเมือง ตามที่ประพฤติตัว เหลวแหลกไปอย่างนี้แหละวันว่างนี่อย่างที่ท่านแสดงไว้ในคำพุทธการก็พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าวันพระ วันเจ็ดค่ำแปดค่ำ วันสิบสี่สิบห้าค่ำ นี่เปิดโอกาสใคร มีหน้าที่การงานอะไรให้ลดให้ผ่อนไปเจ้าก่อน หยุดไปเจ้าก่อนแล้วเข้าบำเพ็ญตามศีลตามธรรม ให้ได้บุญกุศลในวันว่างเช่นนั้น คือเอาวันว่างเช่นนั้นมาสร้างความดีใส่หัวใจ นอกจากนั้นก็ ดิ้นไปตามเรื่องตามราวนี่พระองค์ก็ทรงบัญญัติไปแล้วอย่างนี้ วันเจ็ดค่ำแปดค่ำวันสิบสี่สิบห้าค่ำให้เป็นเป็นวันมีโอกาสสำหรับเสาะแสวงหาคุณงามความดีเข้าสู่ใจ นอกจากนั้นก็เปิด โอกาสไปตามเรื่องตามราววิ่งเต้นขวนขวายหาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปแล้วผู้ทำความชั่วก็ไปเรื่อยไปตามๆกันนั่นแหละแต่สำหรับผู้มีความดีนี่เป็นอย่างนั้นนะมัน พระวันเจ้ามีให้มีให้มีที่นี่ทางราชการบ้านบ้านเมืองของเราก็อนุโลมไปตามอันนี้เหมือนกันเช่นวันเสาร์อาทิตย์นี่เป็นวันว่างอันหนึ่ง ทางราชการท่านก็เปิดโอกาสให้ พวกที่มี อัธยาศัยจิตใจใฝ่ธรรมแล้วก็ไปเที่ยวเสาะแสวงหาศีลหาธรรมในวันเช่นนั้นไอ้พวกที่มอมแมมมันก็วันเช่นนั้นวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันเปิดโล่งให้พวกนี้ลงนรกกัน จับหางดึงไว้หางขาดตัวยังลงเข้าใจเหลือมันไม่ได้เสียดายหางนะ มันมันเสียดายนรกยิ่งกว่าหางมันจับหางดึงไว้อย่าลงอย่าลงนรกมันก็บืนไปจนหางขาดตัวลงนรกก็ดีเข้าใจไหมหางขาดช่างหัวมัน เออนี่อย่างนั้นมีมนุษย์เรา ให้ท่านทั้งหลายจำหมดทุกคนทุกคนนะทำผู้เจ้านี้เลิศเลอสุดยอดแล้วเราเอาหัวใจเราออกมากลางพี่น้องหลายฝั่งเราเปิดโลกในหัวใจเราด้วยการปฏิบัติตามธรรมคำสอนพระเจ้าที่ถูกต้องแม่นยำแสดงมาแล้วเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อมรรคผลนิพพานไม่มีมีผิดแม้อนุกระเบียดไม่มีตามของพระพุทธเจ้า นี่เราก็ได้เดินดำเนินตามนั้น ความภาคภูมิใจก็ได้มาโดยลำดับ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 ตามทางที่ถูกต้องซึ่งพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ แล้วจนได้เป็นผลผลได้เห็นผลเป็นที่พอใจ แล้วที่นี่ก็เมื่อเป็นที่พอใจทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกภายในที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วหาที่ค้านไม่ได้ ภายในท่านก็แสดงว่ากิเลสเป็นภัยต่อสัตว์เนี่ย ให้แก้ให้ถอดถอนมันเราก็พยายามแก้พยายามถอดถอนเต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อผู้ที่แก้กิเลสให้พ้นจาก ให้หมดไปจากจิตใจแล้วผู้นั้นคือเป็นบุคคลที่เลิศเลอเนี่ยท่านก็แสดงไว้เช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ เป็นประเภทที่เลิศเลอเพราะแก้สิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายออกหมดแล้วคือกิเลสนั่นแหละเลวร้ายจิตใจบริสุทธิ์เต็มที่แล้วเป็นผู้เลิศเลอ อันนี้ก็แล้วก็ปฏิบัติมาตามนั้น เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามทางเดินก็ราบรื่นดีงามเพราะทางไปทางราบรื่นแล้วจากองค์ศาสดาที่แสดงไว้ ก็ดำเนินตามนั้นนั้นจนเป็นที่พอใจแล้วจึงได้นำธรรมะมาสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความแน่ใจในธรรมทั้งหลายทุกขั้นไม่ได้สงสัยถอดออกมาจากหัวใจถ้ารู้ก็หัวใจผู้รู้เห็นหัวใจผู้เห็นบรรจุไว้ซึ่งธรรมทั้งหลายนี้หัวใจเป็นผู้บรรจุจากธรรมที่พระเจ้าทรงสอนไว้แล้วด้วยความถูกต้องเพราะฉะนั้นการแนะนำสั่งสอนทั้งหลายจึงสอน เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้สงสัยท่านผู้ใดเชื่อพระพุทธเจ้าก็สายธรรมก็ดำเนินมานี้ผู้ปฏิบัติตามเห็นผลตามมาโดยลำดับตามนี้เอาเราก็ก้าวเดินตามกันไปสิผู้ไปก่อนแล้วไปผู้เดินตามหลังไปเดินความดีด้วยกันแล้วจะไปสู่สถานที่ดีด้วยกัน ผู้เดินทางชั่วไปก่อนไปหลังก็ลงทางชั่วด้วยกันร้อนตามกันไปเหมือนกันล่ะให้พี่น้องหลายจำเอานะ ว่านี่พูดเพียงเท่านี้แหละไม่พูดมากละต่อไปนี้จะให้ศีลให้พอพอเป็นคติเทศวันนี้พอเป็นคติเครื่องเตือนใจแต่อย่าลืมฝากเอาไว้นะ เราหกสิบสองล้านคนเวลานี้ยังขาดตัดยังขาดบาทขาดตัดแต่อยู่นะ ทองคำขาดตอนนั้นดอลลาร์ขาดตอนนั้นให้ให้ไป สอนตนเอง ไปบ้านไปเรือนแล้วก็บอกทางบ้านทางเรือนเห็นหมูเห็นหมาสูรู้ไหมกูเลี้ยงสูไว้กูขาดตาเต็งสูไม่ขาดได้ไงว่าอย่างไรเลยถ้าเอาหมาตัวมันปากเปาะมันก็จะถามขาดอะไรมันก็จะว่าแล้วเออเข้าใจไหมให้บอกว่าขาดอันนี้แหละเข้าใจเลยเอาละให้พ่อ เออพระเราที่บอกแล้วเมื่อวานนี้นะ พระเห็นหน้าพระองค์ไหมเนี่ย พระมีหน้าไหมวัดป่าบ้านตาดนี่นะถ้ามีหน้าโผล่มาให้เห็นตั้งหน่อยนะ มันมีไหมพระวัดป่าบ้านตาดเต็มวัดมันมีหน้าสักองค์ไหม ถ้ามีโผล่มาให้ดูหน่อย มันต้องอย่างนั้นนี่นะ ไอ้กล่องของที่เขามา ส่งมาให้เราแจกทานนั่นน่ะกล่องกระดาษกระดาษพวกกางเกงนี่อะไรให้แจกไปตามวัดตามวัดพระท่านจะได้แจกต่อไปนะเท่านั้นแหละไป คือถ้าแจกตามบุคคล มันไม่นั่นแจกไปตามวัดตามจุดท่านก็ส่งแจกเองสะดวกดีกว่า
ท่านหลวงตาเจ้าคะวันนี้วันนี้พระป่านัตลาแล้วก็ต้นทองคำเจ้าค่ะได้ทั้งหมดสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทแล้วก็ยี่สิบดอลลาร์เจ้าค่ะ
เออ เออพอใจ ไป เอาต่อไปนี้จะออกไม่นานจะไป นะ อะไร เออเออกลับแล้วนะ ไปอย่าลืมนะล่ะไปนี่ก็มันขาดบาดขาดเต็มตลอดสารคามมันนะเข้าใจไหมกลับมาให้ได้เต็มมานะ บอกทุกคนไปบ้านไปเรือนให้ดูตัวเองไปขาดตลอดเดี๋ยวบอก เออ เออเอามามาเนะ เออเอา
นี่เข้ามา
นะ
มาจากเดนมาร์กเจ้าค่ะ
เออเรื่องมา
ถวายเงินห้าหมื่น
เออเอา เรื่องมาเรื่องแม่เอามา เออผมว่าอย่าเข้าใจว่ามันจะเต็มง่ายๆนะนี่
เจ้าค่ะชากันเทศกำลัง เดนมาร์กมาถวายห้าหมื่นเจ้าค่ะ
ฮะ ห้าหมื่น เออพอใจพอใจพอใจอิสวีพูดอิสวีพูด อ่าอ่าอ่า อ่าเออ thank you very much thank you very much เออเออเอา you can go you can go เนอะ เราไม่รู้เหรอบอกเวลานี้เรายังไม่เต็มบาทเอาละ เราแปลให้มันแปลไม่ออกแล้วจะแปลให้เวลานี้ยังไม่เต็มบาท เออมานี่เต็มเนี่ยเนี่ย ยังขาดอยู่ด้านหนึ่งนะต้องต้องลงไปหามาอยู่นะได้ค่าขาข้างหน้าข้างหลังยังแหวกอยู่หน่อยไปเอามาอีกต่อไปเอาเต็มเต็มนะเอาละพอใจ พอใจ เอาไปเรืออย่างเนี้ย เรือมีค่ามีคุณมาก เอาไป ลงน้ำเต็มลงเชื่อนี่ ข้าวปลามาเต็มปาก เรือลำนี้อ่ะ ว่าให้เราจะไปนะเอาครั้งนี้รีบครั้งนะวันนี้เรามีธุระ เอาเข้ามาเออเอาเอาออกไปพอใจพอใจอืม เออมาเรื่อยๆมาเรื่อย อืมมาเรื่อยโอ้ยวันนี้เรือหลายลำนะ ไม่ใช่เรื่องนี่เรือหลายลำนะ ดูเราเราเราดูเรือนี่เรา เรือนี่มันบอกมันบอกนี่ชวนมันมาเที่ยวมาหลายลำนี่ชวนจะกลับแล้วคำว่าเรือ อืมไปเอามา หัวหน้าเรือจวนจะกลับแล้วบอกเรือมาบอกแล้ว นี่วันนี้เรือมาหลายลำนะวันนี้นะไหลมาทีเดียว นี่แหละวันนี้เรือไม่ใช่ว่ากี่ลำนะเป็นแถวยาวเหยียดนี่ อ๋อนี่แหละไม่ใช่เรื่องมาแล้วเอามามามา อืมเอาอันนี้ไปยังไง พระอยู่นั่งหรือเปล่าเอาละ ตอนนี้จะบอกที่เราคงทางเรือ อืม อืม เอาจะมาลายแล้วนะ ยังไม่ถึงไหนอ่ะ เออเออเออเอามามาเอามามา เอา เอาไปเลย แล้วให้ความนะ ให้แล้วก็มีแต่ไฟตรงนี้